สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ จากลักษณะของตัวเสื้อนะคะ เราจะเห็นว่ามันเป็นเสื้อคอปาดแบบนี้นะคะ เวลาขึ้นเราจะขึ้นลักษณะที่มันเป็นดอก เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยวิธีทำคอกันนะคะ สำหรับไหมที่ใช้ในการถักเสื้อตัวนี้นะคะ ต้นฉบับจะใช้เป็นไหมเลยอนนะคะ เพราะว่า เอ่อมันจะเป็นลักษณะเสื้อที่มันทิ้งๆตัวหน่อยนะคะ หรือใครจะใช้ไหมอื่นๆก็ได้นะคะ ตามชอบนะ เราจะขึ้นต้นดอกตัวนี้กัน ชัดๆนะคะ ครูจะใช้สีอื่นนะ เพื่อความเพื่อความชัด เวลาสอน จะพยายามนะคะ จะพยายามสอนให้เห็นชัดๆ อ่า อันนี้ครูใช้ไหม สีอื่น เข็มที่ใช้ก็ตามลักษณะของไหมนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นไหมเลยอนก็จะอยู่ที่หนึ่งมิล ถ้าเป็นถักแบบเดี่ยวๆนะ ถ้าถักสองก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หรือสองมิลขึ้นไป อันนี้ตามลักษณะของงานนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ฟิกเลยว่ามันจะต้องเป็นจำว่ามันจะต้องแบบ ได้ อันนี้ใช้เข็มอันนี้ตามถนัดตามชอบนะคะ ลองดูว่าเราชอบ เอ่อ เวลาเราถักแล้วมันมันได้ตัวนี้คู่กับเข็มตัวนี้แล้วลักษณะงานที่ออกมาเนี่ย มันเราชอบไหมนะคะ แต่ปกติถ้าสมมติว่าจะเป็นไหมเส้นเล็กเราก็จะเริ่มที่หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้ามิลก่อนเนาะ ถ้าเป็นไหมพรมหรือเราใช้สองเส้นควบก็ขึ้นต้นที่สองมิลหรือ สองจุดห้า ลองดูก่อนนะคะ อ่าเรามาเริ่มกันด้วยวิธีนะคะ เราถักโซ่ก่อนอันดับแรก พันนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ ครูใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์ นะคะ พันอีกครั้ง ดึงลอดห่วงมา อย่าเพิ่งปล่อยนะคะ เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งดึงลอดห่วงมา แล้วจึงปล่อย อ่ะลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่สามหนึ่งสองสาม พันหนึ่งครั้ง แล้วก็แทงลงมาตรงนี้ อันแรกนะคะ แทงลงไปควักขึ้นมาก็จะได้ หนึ่งสองสามจะได้สามห่วงนะคะ เราก็พันดึงออกสองห่วง พันแล้วก็ดึงออกหมดเลย อันนี้เราเรียกว่าพอหนึ่งคอนะคะทำเหมือนเดิมอีกหนึ่งครั้ง พันแทงลงมา ช่องเดิมนะคะ แล้วก็ดึงออกทีละสอง อันนี้เขาเรียกว่าพอหนึ่งคอหรือ F นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเรานับโซ่สามนี้ไปด้วยเราก็จะนับหนึ่ง สอง สาม ได้สามขา เมื่อครบสามขาแล้วโซ่สอง หนึ่ง สอง พอหนึ่งคอคือพันหนึ่งครั้งแทงลงมาช่องเดิม นะคะนี่มันจะได้สามห่วงใช่ไหม พันอีกหนึ่งครั้งดึงลอดมา ออกสองห่วงก่อนมันก็จะเหลือสองห่วง พันอีกหนึ่งครั้งดึงลอดมา ทีนี้ก็จะเหลือห่วงเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าพอหนึ่งคอนะคะเหมือนเดิมนะคะทำอีก สองครั้ง อีกหนึ่งครั้งค่ะ สามครั้ง ลักษณะงานก็จะได้แบบนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะโซ่สามหนึ่งสองสาม หันหลังกลับ พอหนึ่งคอคือพันหนึ่งครั้งลงตรงกลางนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม อืมมาดูลักษณะงานจะได้แบบนี้นะคะ เมื่อ ได้สามแล้วก็โซ่สอง ทำเหมือนเดิมค่ะพอหนึ่งคอ ลงช่องเดิมอีกสามครั้ง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม เมื่อครบแล้วโซ่สาม หันหลังกลับ พอหนึ่งคอลงช่องนี้ลงเหมือนเดิม นะคะ นับหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งเมื่อครบสามแล้ว โซ่สอง ลงเหมือนเดิม นับหนึ่ง นับสอง นับสาม อ่ะ เมื่อครบสามแล้วนะคะเมื่อครบสามขาแล้วก็โซ่สาม หันหลังกลับ ทำเหมือนเดิม นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ครบสามแล้วโซ่สอง นับหนึ่งค่ะ สอง สาม อืมมาดูลักษณะงานก่อนนะคะลักษณะงานมันก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมข้างๆมันจะมีนูนๆออกมา อ่ะ นะคะครูทวนเมื่อเมื่อเราทำครบแบบนี้แล้วนะคะพอหนึ่งคอลงครบแบบนี้แล้ว ทำไงต่อ โซ่สามค่ะ หันหลังกลับ พอหนึ่งคอลงตรงช่องมัน ครั้งแรกเราลง สามครั้งก่อน สอง ครูต่อได้แป๊บหนึ่งนะ เราก็จะทำให้มันได้สามขาก่อน นะคะลงพอ พอหนึ่งคอสามครั้งนะคะเมื่อครบสามแล้วก็โซ่สองแล้วเราก็ทำอีก สามครั้ง เมื่อครบสามแล้วนะคะ เราได้เป็นดอกมาอย่างนี้แล้วเมื่อครบสามแล้วก็โซ่สามใช่ไหม โซ่สามก่อนที่เราจะหันหลังกลับมาทำเหมือนเดิม นับหนึ่ง นับสอง นับสาม เมื่อได้สามแล้วก็โซ่สอง ทำลงไปอีกสามหนึ่ง สอง สามนะคะ ลักษณะงานอ่ะมาดูลักษณะงานมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะมีตรงนี้ให้ นะคะมันก็มีช่องๆข้างๆให้ ด้วยโซ่สามเนี่ยมันก็เลยเป็นช่องอย่างนี้ ถักอย่างนี้มานะคะให้ได้รอบคอเรา รอบคอเราก็หมายถึงว่าสามารถที่จะสวมหัวลงมาได้นะคะเมื่อเราทำให้มันเป็นวงกลมแล้วไอ้ตัวนี้สามารถที่จะสวมหัวลงมาได้นะคะ เราถักให้ได้ความยาวเป็นที่ต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง